ต่อนะคะ ได้ยินฟังข่าวรถบัสคว่ำ สิบแปดศพเลย
ไปดูเหตุสลดใจเป็นนักเรียนชั้นป ห้า ไม่พอใจรุ่นพี่ชั้นมหนึ่งค่ะมีการพูดแซวล้อเลียนกันแล้วก็มีการล้อเลียนเรื่องแฟน
ก๋วยเตี๋ยวต่อแต่วันนี้มาพัทยานะจ๊ะทุกคน อุดหนุนสินค้าได้ในตะกร้านะคะ
สุดท้ายแล้วนักเรียนป ห้า ใช้มีดแทงรุ่นพี่ค่ะรุ่นพี่บาดเจ็บตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าน้องมหนึ่งเป็นรุ่นพี่คนนี้ที่ถูกแทงแล้ว
อ๋อปู
เดินเข้ามานั่งอยู่ที่บันไดมหนึ่ง หลังจากนั้นน้องเดินไปข้างๆน้องป ห้า ที่เป็นคนก่อเหตุเดินตามมา
ก๋วยเตี๋ยวโฮเด้ง โฮเด้ง
แล้วก็วนๆอยู่ในจุดนี้ เด็กมหนึ่งจะไม่ไหวแล้วนะคะ จะทรุดตัวลงแล้ว
อืม เป็นไรล่ะ
แล้วหลังจากนั้นจะมีเพื่อนมีพลเมืองดีรวมทั้งน้องป ห้า ที่ก่อเหตุ ก็พยายามเข้าไปช่วยเหมือนกัน
เปิดข่าวนะ ได้ยินเสียงข่าว
ค่ะ ไม่พอใจรุ่นพี่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามสามสิบห้านาทีเมื่อวานนี้ค่ะ เป็นโรงเรียนย่านเอกมัย นักเรียนที่ก่อเหตุชั้นปห้า
โจ๊กปะ
แต่ว่าจะอายุเยอะหน่อยอายุสิบห้าปี
เผาน่ากิน
น้อง อยู่ป ห้า น้องซ้ำค่ะ
ร้านอะไร
คนเจ็บอยู่มหนึ่งอายุน้อยกว่าอายุสิบสี่
ร้านลุงใหญ่อาหารตามสั่ง
จริงๆแล้วเขาเป็นเพื่อนกันนะคะ
อยู่ตรงแถวแถวโรงเรียน
ก่อนเกิดเหตุมีการล้อเลียนล้อเลียนเรื่องแฟนคนเจ็บไปล้อเลียนเรื่องแฟนของคนก่อเหตุ
สัตหีบ ลุงใหญ่อาหารตามสั่งมีทุกอย่างเลยส้มตำ
อันนี้ก่อนแทงเดินมากับเพื่อน
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วยนะ
ค่ะ
ลุงใหญ่ อุ้ย โอ้ย
อันนี้แทงไปแล้ว ทีมข่าวได้คุยกับเจ้าหน้าที่ของวัดที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าเมื่อวานนี้เห็นนักเรียนสี่คนเข้ามาเล่นภายในวัดก็ไม่ได้สนใจไม่ได้เอะใจอะไรมาเห็นอีกทีก็คือน้องคนเจ็บมานั่งอยู่ข้างศาลาวัดแล้ว
อืม น่าอร่อย มีลาบก้อยมีทุกอย่าง
สภาพคือมีเลือดออกแล้วน้องดูอ่อนแรงหลังจากนั้นตัวเองได้ยินนักเรียนที่เป็นคนก่อเหตุที่สะพายกระเป๋าเดินไปเดินมาเดินวนๆแล้วก็ชี้หน้าใส่นักเรียนคนเจ็บบอกว่ากูบอกมึงแล้วไงมึงจะเจ็บไหมเนี่ย
ส้มตำหมูย่าง กินข้าวกันหรือยังคะ
ค่ะ หลังจากนั้นน้องคนที่ก่อเหตุเด็กป ห้า เห็นท่าไม่ดีก็เลยเข้ามาก่อนเข้ามาช่วยปฐมพยาบาลที่มหนึ่งด้วย
ปห้า
คนเห็นเหตุการณ์ก็พยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้นนักเรียนคนก่อเหตุชั้นป ห้า บอกว่าผมเองเป็นคนใช้มีดแทงเพื่อนเพื่อนจะมาแย่งแฟนผมแล้วก็มาพูดจาล้อเลียนแฟนผม
เด็กปห้า อืม อืม
ตอนนั้นโชคดีค่ะ ค่ะ โชคดี มีคุณหมออยู่แถวนั้นคุณหมอมางานที่วัด ก็เลยต้องมาช่วยปฐมพยาบาลรุ่นพี่มหนึ่ง
เอกมัยนี่สิ
ใช่ตรงเอกมัยคุณหมอมางานอยู่อีกอีกศาลาหนึ่ง ค่ะ
อืม
แล้วก็เลยมาช่วยปฐมพยาบาล คนเห็นเหตุการณ์บอกว่ามันเกินกว่าเหตุมากจริงๆแล้วเป็นนักเรียนด้วยกันไปกับเพื่อนกันแล้วอาวุธเอามาจากไหน เอาเข้ามาในบริเวณโรงเรียนได้ยังไง ความยาวก็คือเนี่ยค่ะหนึ่งฝ่ามือ
บ้านๆนะคะนี่อันนี้ร้านลุงใหญ่ ลุงใหญ่อาหารตามสั่ง
ลองฟังเสียงของผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะ
อร่อย
คนแทงเขา
ไอ้คนที่เจ็บอ่ะ
เขามีแก้วขายเพียบเลย
มันบอกมึงเข็ดหรือยังที่รักมึงอยู่มายุ่งกับกูอะไรอย่างเงี้ย
แก้ว แก้วจาน
ไม่ไม่ไม่พูดอะไรเลยเงียบเลย
โอ้
ใช่หมดเป็นพูดมันก็นอนกอดกันแล้วพี่ก็ถามน้องไอ้ไอ้ที่กอดเขาไอ้ที่แทงเขาบอกหนูเป็นอะไรลูกทำไม
เราได้มาใบหนึ่ง
ผมแทงเขาครับพอดีเขาเลียใส่ผม
ราคาไม่แพง <laughs>
ใช่ใช่ มันยังกอดอยู่นั่นแหละ ทำไมลูกแบบพี่แน่ใจคุณแล้ว
เอาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เขาจะแทงเขาพี่ โอ้โหใจอะไรขนาดนี้ลูกมันก็ไม่พูด
เอาไปใส่อะไรอ่ะ สวยดี
มันก็มือมันก็
ก็ขายหลักสิบแล้วก็ถ้วยชามหลักร้อย
โดน
เพียบเลย
สิบห้าไง เอออยู่ปห้าซ้ำซ้ำกี่ปี
แมสปลาปิวล่วงไปแล้ว
ปห้าปหกแล้วก็
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง คุณหมอซ้ำ สองปี
สองปีใช่
จำได้ด้วย
จำได้ค่ะแบบนั้นก็เลย ก็เลยอ่านเขียนภาษาไทยไม่ค่อยคล่อง
เด็กปห้า
ก็เลยซ้ำอยู่นะ
ค่ะ
ตีเด็กมหนึ่งเหรอตีหรือแทงแทงเลยเหรอ
ทางโรงเรียนยังเปิดการเรียนการสอนตามปกตินะคะคุณครูก็พูดเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกว่านักเรียนคนเจ็บตอนนี้ปลอดภัยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เด็กปห้าแทงเด็กมหนึ่ง
ต้องนำเหตุการณ์นี้มาเตือนสตินักเรียนว่าอย่าเป็นคนใจร้อน
ใจร้อนมากเลยเนาะ
อะไรก็ขอให้คิดถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาให้เด็กๆทุกคนมีสมองมีสติเป็นคนดีมีคุณธรรม
คุยไปคุยมาหมดชาม
เพราะว่าถ้าทำอะไรที่มันพลาดพลั้งไปแล้วไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนจะเป็นผู้ปกครองหรือจะลงโทษยังไงก็จะได้รับผลกระทบไปหมด ขณะที่พ่อของรุ่นพี่มหนึ่งบอกกับทีมข่าวนะคะว่าตอนนี้อาการของลูกพ้นขีดอันตรายแล้วค
โอ้ยุดีไม่เป็น
ณหมอบอกว่าบาดแผลฉีกขาดลึกประมาณ
ดีไม่ตายอุ้ย ดีไม่เป็นไร
สองถึงสาม เซน โชคดีนะคะที่ลูกไม่เป็นอะไรมากวันนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วทางพ่อเองก็ยังไม่ได้คุยกับลูกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากให้ลูกชายได้พักก่อน ส่วนพนักงาน แจ้งความข้อหาพยายามฆ่าโดยเจตนาเนื่องจากพฤติการของน้องที่ก่อเหตุล็อกคอลูกชายแล้วใช้อาวุธมีดแทง
อิ่มแล้วนะคะทุกคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ